สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในมัทธิวบทที่7นะครับข้อ 13ถึง14 ผมให้หัวข้อมานี้ว่าคำอุปมาเรื่องประตูแคบและประตูกว้างนะครับพระคัมภีร์ในมัทธิวบทที่7ข้อ 13 14 ได้กล่าวไว้ว่า จงเข้าไปทางประตูแคบเพราะประตูใหญ่และทางกว้างนำไปถึงความพินาศและคนที่เข้าไปในทางนั้นก็มีมากเพราะว่าประตูซึ่งนำไปถึงชีวิตนั้นก็คับและทางก็แคบผู้ที่หาพบก็มีน้อย พระคำของพระเจ้าในตอนนี้ได้กล่าวกับเราเป็นข้อคิดอย่างน้อย3ประการด้วยกันอันที่1ก็คือประตูแคบ ของการเป็นสาวกเนี่ยนะครับพระเยซูทรงใช้ภาพของประตูแคบและเส้นทางที่ยากลำบากเพื่อแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจและก็ความพยายามที่จะติดตามพระเยซูคริสต์และแน่นอนว่าทางนี้ไม่ใช่เป็นทางเลือกที่ดูเหมือนว่าคนทั่วไปจะเลือกและพระคัมภีร์บอกว่าคนที่หาพบมีน้อยเนื่องจากประตูนี้จะต้องปฏิเสธตัวเองรับกางเขนกระทำตามพระทัยของพระเจ้าซึ่งเป็นสิ่งที่ยากเช่นการรักการให้อภัยการวางใจพระเจ้าแทนที่จะวางใจตัวเองรับใช้ผู้อื่น นั่นเป็นคำท้าทายว่านั่นเป็นทางของการเป็นสาวกของพระองค์มันเป็นประตูแคบครับ แต่ส่วนประตูกว้างมักจะเป็นประตูของการหลอกลวงตัวเองประตูกว้างและถนนกว้างนั้นมีเสน่ห์ครับและเข้าถึงง่ายแสดงถึงชีวิตภายนอกที่สอดคล้องกับเรื่องของศาสนกิจทั้งหลายนะครับคนเราไปพึ่งศาสนกิจดูเหมือนว่าอาจจะดูเหมือนมีศีลธรรมหรือดูขลังนะครับแต่สุดท้ายไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ในจิตใจ บางคนก็ใช้วิธีที่จะตัดสินสิ่งที่อยู่ภายนอกนะครับประตูกว้างเป็นการที่ทำตามใจตัวเองมันเป็นการหลอกลวงมากกว่าครับเพราะว่ามันไม่ได้อยู่บนหลักการที่ถูกต้องอันที่3ครับการเรียกร้องของพระเยซูคริสต์พระคัมภีร์ข้อนี้พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเรียกให้ติดตามพระองค์นะครับและก็ยอมรับในการติดตามพระองค์ว่าเส้นทางแคบ ถึงแม้ว่าจะมีคนพบน้อยแต่พระเยซูคริสต์เจ้าท้าทายให้เลือกเส้นทางที่ถูกต้องทางกว้างไม่ได้หมายความว่าทางนั้นจะต้องดีเสมอไปทางแคบก็ไม่แน่ว่าจะดีเสมอไปแต่พระเยซูคริสต์เจ้าให้เลือกเส้นทางที่ถูกต้องนั่นคือที่ดูเหมือนเป็นทางแคบนั่นเองขอบคุณพระเจ้าครับแม้ว่าทางนี้จะต้องตั้งใจเสียสละเต็มใจที่จะต้องเดินแต่ประตูแคบนี้นำไปถึงชีวิตและความสมบูรณ์แห่งพระพร เราทำได้โดยการศึกษาให้เข้าใจถึงความเข้าใจในพระทัยของพระเจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเหลือเรากล้าที่จะเลือกเดินทางที่พระเจ้าทรงพอพระทัยและเดินอยู่ในวิถีชุมชนของลูกของพระเจ้าและเราก็จะเดินในประตูแคบแทนที่จะเป็นประตูกว้างขอพระเจ้านำพาเราครับอธิษฐานด้วยกันพระองค์เจ้าข้าขอบคุณพระองค์สำหรับคำอุปมาเรื่องประตูแคบและประตูกว้างพระองค์ทรงสอนเขาทั้งหลายถึงเรื่องการเป็นสาวกและจะไม่หลอกลวงตัวเองคิดว่าเขาทั้งหลายก็สมบูรณ์แล้วข้าแต่พระเจ้าและคำเรียกร้องของพระเยซูคริสต์เขาทั้งหลายต้องตัดสินใจที่จะเดินโดย เข้าใจโดยขอพระวิญญาณโดยการเดินไปกับชุมชนของพระเจ้าขอพระองค์เจ้าโปรดเมตตาของหลายด้วยในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเชิญพรครับ